สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการวางแผนกำไรค่ะ หรือที่เรียกว่า profit planning นั่นเองนะคะ การวางแผนกำไรนะคะ ทำไมทุกกิจการต้องทำนะคะ เพื่อเราจะได้รู้อนาคตใน 1 ปีข้างหน้านี้นะคะ หรือ ในไตรมาสสมมุติถ้าบางที่เลือกที่จะทำเป็นรายไตรมาสนะคะ ในแต่ละไตรมาสหลังจากนี้เนี่ยเราจะมียอดขายเท่าไหร่ มีกำไรสุทธิเท่าไหร่ แล้วเงินสดเราจะขาดหรือจะเกินจะ short ในช่วงไหนนะคะ เพื่อเราจะได้วางแผนเอาไว้ แล้วก็แก้ไขปัญหาเมื่อเรารู้ตัวเลขล่วงหน้านะคะ แก้ไขปัญหาได้ทันท่วงที เช่น เราทำประมาณการยอดขายประมาณการงบกำไรขาดทุนออกมาเสร็จแล้วเนี่ย ปรากฏว่าในไตรมาสที่ 1 เงินติดลบค่ะ ก็คือเราทำประมาณการเงินสดแล้วด้วย เงินติดลบนะคะ แล้วก็ไตรมาสที่ 2 3 4 โอเค มันเริ่มเป็นบวก เพราะงั้นเงินเราจะ short แค่ช่วงไตรมาสที่ 1 ถูกไหมคะ เราก็สามารถนำแผนงานนี้ทั้งปีที่เราทำด้วยหลักการที่มีเหตุและผลด้วยข้อเท็จจริงนะคะด้วยหลักการของทางบัญชี ในการจัดทำงบประมาณต่างๆ แล้วก็ข้อเท็จจริงของธุรกิจในการที่วางแผนกำไรการตั้งสมมติฐานต่างๆเนาะเสร็จปุ๊บเราก็รวบรวมไปคุยกับธนาคารนะคะที่ให้สินเชื่อเรานะว่าช่วงไตรมาสที่1เนี่ยเราจะมีปัญหาแต่ว่า 2 3 4เนี่ยถ้าเขาดูก็คือเรากลับมามีกำไรนะคะเขาก็อาจจะปล่อยช่วยเราปล่อยเงินกู้มาช่วงสั้นๆเนาะเพื่อให้เราแก้ปัญหาไตรมาสที่1ได้ก่อน สมมุติเราไม่มีทำเลย แล้วเราก็ทำงานไปเรื่อยๆพอไตรมาสที่1หุยเงินช็อตจะไปหยิบยืมใครก็โทรศัพท์ไปกับธนาคารที่เราใช้งานอยู่อย่างเงี้ยเขาจะให้ไหมคะ เขาก็คงไม่ให้นะคะคือมันฉุกเฉินเกินไปแต่ถ้าเรามีการทำวางแผนกำไรทำงบประมาณทั้งหมดนะคะวันนี้ที่เราจะเรียนคือมี10งบประมาณนะคะแล้วเรารู้ก่อนล่วงหน้าแล้วเราไปนำเสนอเขาเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะพูดคุยกันง่ายเขาก็จะปล่อยวงเงินมาช่วยเราในช่วงที่เรามีปัญหานะถ้าให้พูดภาษาง่ายๆนะคะการทำการวางแผนกำไรหรือการทำงบประมาณต่างๆเนี่ย คือคล้ายๆกับหมอดูนั่นเองค่ะ คือเราจะดูเป็นหมอดูดูสถานะการเงินของตัวเราเองเนาะเช็คสุขภาพการเงินของเราเองได้ล่วงหน้าเป็นรายไตรมาสรายปีบางกิจการก็ทำเป็นเดือนต่อเดือนแต่อันนี้พี่จ้าว่ามันถี่เกินไปจนประโยชน์ที่ได้มันไม่คุ้มกับต้นทุนในการที่เสียไปในการจัดทำนะคะ ถ้าสั้นที่สุดที่พี่จ้าแนะนำว่ามัน work นะคะระยะเวลาแล้วก็ต้นทุนในการจัดทำเนี่ยคุ้มกับประโยชน์ที่ได้เนี่ย ส่วนตัวพี่จ้าแล้วก็จะแนะนำให้ทำเป็นรายไตรมาสนะคะถ้ารายปีเนี่ยมันก็จะนานไปนะคะ ถ้ารายปีแล้วโหรอสิ้นปีแล้วเราค่อยมาปรับเปลี่ยนแผนเนี่ยมันจะนานไปมันจะแก้ไขปัญหาอะไรไม่ทันนะคะด้วยยิ่งยุคนี้ยุคของการแข่งขันที่รุนแรงเศรษฐกิจที่ซบเซาเนี่ยเราจะควรจะทำเป็นรายไตรมาสเพื่อจะได้แก้ไขปัญหาทันปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ทำแผนงานได้ทันการนะคะแล้วก็แข่งขันได้ค่ะเพราะงั้นก็วันนี้ที่เราเรียนคิดง่ายๆเราจะมาเป็นหมอดูตัวเองนะคะล่วงหน้า1ปีแต่ซอยเป็นรายไตรมาสนั่นเองค่ะ นะคะประโยชน์ที่ได้ก็เยอะแยะมากมายมหาศาลแน่นอนค่ะไม่ว่าจะทั้งการ สื่อสารไปยังองค์กรนะคะมันเป็นแผนงานแบบละเอียดเนาะสื่อสารลงไปแบบตัวเลขนั่นเองค่ะแทนที่เราจะมานั่งคุยกันเยอะๆเธอต้องไปทำแบบนี้1 2 3เราทำแผนนี้แล้วปล่อยลงไปเป็นตัวเลขที่จับต้องได้วัดผลได้นะคะเอามาปรับปรุง กลยุทธ์ต่างๆได้ทันท่วงทีนะคะแล้วก็นำมาสู่การแก้ไขปัญหาได้ก่อนล่วงหน้านะคะแล้วเราก็จะไม่มีการที่ว่าเงินช็อตขาดฉุกเฉินแล้วทำอะไรไม่ทันนะคะก็วันนี้นะคะจะพาเรียนอย่างช้าๆนะคะคนที่ไม่มีพื้นฐานทางบัญชีเนี่ยสามารถเรียนคอร์สนี้ได้นะคะเพราะจริงๆแล้วการทำงบประมาณแต่ละเรื่องเนี่ยมาจากทุกๆส่วนงานนะคะไม่ได้มาจากบัญชีการเงินเลยแม้แต่น้อยนะคะเช่นงบประมาณยอดขายก็ต้องมาจากฝ่ายขายนะคะงบประมาณการผลิตก็ต้องมาจากผู้จัดการฝ่ายผลิตหรือถ้าองค์กรใหญ่ๆเขาจะมีหน่วยงานชื่อว่า planning นะคะเป็นหน่วยงานหลักในการวางแผนการผลิตจำนวนสต็อกสินค้าจำนวนการสั่งซื้อสินค้านะคะเพราะงั้นวันนี้คอร์สที่จะเรียนเนี่ยเป็นคอร์สสำหรับผู้จัดการทุกๆส่วนงานค่ะไม่ใช่เป็นของบัญชีการเงินนะคะ แล้วก็สำหรับผู้บริหารระดับสูงหรือเจ้าของกิจการเนี่ยควรที่จะมาเรียนอย่างยิ่งเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นการ พยากรณ์นะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นของธุรกิจเราเองนะคะเราจะได้แก้ไขปรับปรุงทันหรือปรับกลยุทธ์ได้ทันนั่นเองค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ